คนที่จะประสบความสำเร็จได้ จำเป็นไหมที่จะต้องเก่ง ฉลาด IQ สูง หรือมีสมองที่ใหญ่กว่าคนอื่น จริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ เขาไม่ได้มีสมองที่ใหญ่ไปกว่าคุณค่ะ แต่สิ่งที่คนเหล่านี้มีต่างจากคนทั่วไป และยิ่งใหญ่กว่าคนทั่วไป นั่นก็คือ ความคิด ความสำเร็จไม่ได้ถูกกำหนดโดยขนาดของสมอง แต่ถูกกำหนดโดยขนาดของความคิด วิธีคิดที่แตกต่างของแต่ละคน มักจะนำพาคนคนนั้นไปสู่เป้าหมายที่แตกต่างกัน และแน่นอนว่า วิธีคิดยังนำมาซึ่งรายได้และการยอมรับ รวมถึงความมั่นคงในชีวิตอีกด้วย คนที่คิดใหญ่เขาก็มักที่จะหาวิธีการ เขาก็มักที่จะลงมือทำที่ใหญ่ วันนี้คนที่คิดว่าตัวเองสามารถทำได้ หรือสามารถมีรายได้หลักล้านได้ เขาก็จะหาวิธีการที่จะไปเอามันมาให้ได้ ในขณะที่คนคิดเล็ก หรือคิดถึงความเป็นไปไม่ได้ คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถมากพอ คิดว่าตัวเองไม่มีโอกาส คิดว่าตัวเองด้อยโอกาสมากกว่าคนอื่น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนกลุ่มนี้มักจะไม่เริ่มต้นที่จะทำอะไร เพราะคิดว่าตัวเองคงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จ ความคิดจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เป็นตัวแปรสำคัญที่จะบอกได้ว่า คนคนนี้จะเป็นคนที่มีชีวิตแบบไหน จะเป็นคนที่ก้าวหน้า เติบโตประสบความสำเร็จ หรือจะเป็นคนล้มเหลว ดังนั้นหากว่าคุณต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือมีชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ก็จงฝึกฝนตนเองให้เป็นคนที่คิดใหญ่ เพื่อให้มีมุมมองชีวิตที่กว้างไกลขึ้น มีความสุขที่มากขึ้น มีหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม คุณไม่ได้จำเป็นต้องเลือกค่ะ ว่าถ้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว จะต้องไม่มีความสุข เพราะนี่ก็เกิดจากความคิดเหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถเลือกได้ทุกอย่าง เลือกที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ เลือกที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ได้ เลือกที่จะมีความสุขในชีวิตได้ คุณก็จะไปลงมือทำเพื่อให้ได้ทั้งหมดนั้นมา ดังนั้นความสำเร็จจึงไม่ได้เกี่ยวกับความฉลาด ไม่ได้เกี่ยวกับความใหญ่ของสมองของคน แต่เกี่ยวกับความใหญ่ของความคิด ถ้าคุณคิดใหญ่ คุณกล้าที่จะฝัน คุณกล้าที่จะลงมือทำ คุณกล้าที่จะพัฒนาตัวเอง คุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ